เนี่ยอยากได้ป่ะเนี่ย
อ๋อได้พ่อ
ขอบคุณนี่เลยพี่พึ่งนี่เลยนี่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  โอ้ตอนนี้กี่โมงแล้ว ถ้าเราไปตอนนี้ทันไหม
ทัน
อ่ะงั้นไปเลยไปบ้านออสเลย ตอนนี้นำเครื่องขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องไปลงที่บ้านของออสนู่นวังน้อย บ้านออสใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วก็ stop ตรงไหนวะโอ้ stop นี่ โอ้ วันนี้ผมชูษีเชิญยิ้มนะครับสวัสดีครับผมก็ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Not Fitness นะฮะ โดยคุณพึ่งอยู่ไหนครับ สวัสดีครับคุณพึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ ผมก็ขอกราบขอบคุณคุณพึ่งนะฮะ ซึ่ง ให้โอกาสกับเด็กคนหนึ่ง ขอถอดอนุญาตถอดแมสนิดนึงนะเพราะว่าผมฉีดมาแล้ว2 เข็มแล้วก็ภูมิตอนนี้ผมประมาณ1,000,018 เซลล์
ไปเช็คใหม่อ่านเลย18ก็ได้ครับ
อ๋อเช็ค swab ตลอด swab ตลอดแล้วก็อะไรนะ CT อะไรนะ
RT-PCR
RCCPR ตลอดเลยเวลาไปอัดรายการก็อยากจะบอกว่า Not Fitness ได้ ให้โอกาสอ๊อดปากดี นะครับอ๊อดปากดีซึ่งตอนนี้พี่พึ่ง
ค่ะ
ออสเนี่ยเขาอ้วนมากครับ อ้วนมากแล้วก็ขี่จักรยานไม่ได้เขาบอกเขาเจ็บก้นเพราะตัวเขาหนักอยากจะได้เครื่องออกกำลังกายก็พอดีโทรหาบอลเชิญยิ้มบอลเชิญยิ้มก็แนะนำพี่พึ่งมา
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณบอลเชิญยิ้มด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่พึ่งแล้วก็ Not Fitness ด้วยนะครับที่อภินันทนาการให้เครื่องนี้เลยนะ
ได้
ให้กับอ๊อดปากดีเดี๋ยวเอางี้อ๊อดปากดียังไม่รู้เลยอันนี้เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะได้อะไรเดี๋ยวผมจะให้คุยกับเขาก็ <laughs> คือเขาก็ต้องดีใจมากนะฮะเดี๋ยวนะ
ได้ค่ะวันนี้อันนี้แจ้งทางเจ้านายได้ก็โอ้ยินดีมากเลย้
โอ นะฮะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณเจ้านาย Not Fitness ด้วยนะครับ อ๋อ เนี่ยพ่อมาทำไมรู้ป่ะเนี่ย
ไหน
เนี่ยอยากได้ป่ะเนี่ย
อ๋อได้พ่อ
ขอบคุณนี่เลยพี่พึ่งนี่เลยนี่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 
ครับขอบคุณครับ
แล้วหนูต้องออกกำลังกายนะ รับปากพ่อแล้วนะ
จ้า
เดี๋ยวพ่อเอาไปมอบให้ที่บ้านเดี๋ยวพ่อจะทำคลิปให้อีกโอเคไหมลูก
จ้า
ได้พ่อได้
ขอบคุณพี่พึ่งพูดดิ
ขับพี่พึ่ง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ Not Fitness ขอบคุณ Not Fitness
เดี๋ยวไม่ไหนครับ
พูดช้าๆ Not Fitness
ยอดวิ่งเนี่ย
โอเคที่ให้ออส
อ๋อ
ได้ออกกำลังกาย
ไอ้ตาย
ขอให้ Not Fitness ขายเยอะๆขายดีนะครับ เออโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะเอาไปให้ที่บ้านนะอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะลูกเพราะว่าวันนี้มันคงไม่ทันนะมันกลัวแสงจะหมดไง กลัวแสงจะหมดแต่ว่าเดี๋ยวพ่อต้องไปทำคลิปด้วย งั้นแค่นี้นะลูกนะ โอเคโอเค ยืนยันยืนยัน
ค่ะ
เขาเป็นเด็กที่น่ารักมากครับถ้าเกิดว่า เราคุยเขาเพราะคุยเขาดีๆค่อยๆประคองมาครับประคองเขาแล้วก็ช่วยสอนสั่งให้เขาสิ่งดีให้เขาเล่นแบบน่ารักเล่นตลก
ค่ะ
ก็ได้บริษัทฮาไม่จำกัดที่ให้ประจำแล้วก็ขอขอบคุณพี่พึ่งขอขอบคุณ เจ้านายอาจจะไม่อยากเอ่ยชื่อใช่ไหมหรืออาจจะชื่อน็อต
เจ้านายชื่อคุณนพพจน์ค่ะ
อะไรนะฮะ
นพพจน์ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ไหนครับตรงที่นี่
สุขสวัสดิ์ซอย14
สุขสวัสดิ์ซอย14
ค่ะเป็นโชว์รูมน็อตฟิตเนสค่ะ
ติดตามได้
ติดตามได้
ในเพจ
น็อตฟิตเนสค่ะ
Not Fitness
ใช่ค่ะน็อตฟิตเนสเพราะของเรามีร้านตัวแทนอยู่กับทั่วประเทศเลยค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
โอ้เยอะแยะมากเลยครับ นี่เลยครับตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่นะฮะ เล็กกลางใหญ่แล้วก็นี่เลยโอ้โหเยอะแยะหมดเลยนี่
ไม่แต่ว่าพี่วิ่งล่างไหม วิ่งล่างครับ วังน้อยใช่ไหมครับไปวังน้อย
เดี๋ยวพี่ไปดอนเมืองก่อนเพราะพี่จะไว้ไปที่บ้านก่อนโอ้ตอนนี้กี่โมงแล้ว ถ้าเราไปตอนนี้ทันไหม
ทัน
อ่ะงั้นไปเลยไปบ้านออสเลย ตอนนี้นำเครื่องขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องไปลงที่บ้านของออสนู่นวังน้อยแล้วที่นี่อยู่สุขสวัสดิ์ซอย14ใช่ไหม สุขสวัสดิ์ซอย14คิดดูอ่ะ เกือบถึงประมาณดาวคะนองอ่ะดาวคะนองไปวังน้อยอ่ะไกลขนาดไหนอ่ะ ตอนนี้นะครับเราได้นำลู่วิ่งนะฮะลู่วิ่งไฟฟ้าของ Not Fitness ขึ้นรถไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมก็จะนำเครื่องนี้ไปมอบให้กับออสก่อนอื่นนั้นยังไงก็แล้วแต่ต้องขอกราบขอบคุณพี่พึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอกราบขอบคุณเจ้านายนะฮะชื่อ
ค่ะ คุณนพพจน์ค่ะ
คุณนวพจน์นะครับเจ้านายก็ขอให้ท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญและขอให้ Not Fitness ของเรานะครับเฮงไลท์ซวยคือเฮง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 ปัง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 ขายดิบขายดีทั่วประเทศขอบคุณครับสวัสดีครับพี่พึ่งครับ ขอบคุณครับ ไป คราวนี้ผมก็จะนำเครื่องลู่วิ่งไฟฟ้านะครับของ Not Fitness เอาไปมอบให้กับออสนู่นวังน้อยโคตรไกลเลยอ่ะโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปเจอครับ ตอนนี้นะครับใกล้จะถึงบ้านออสแล้วนะฮะ รู้สึกว่า เขารู้ว่าผมจะมา เขาก็ให้แม่เขาไปซื้อ ไก่ซื้ออะไรมาทำกับข้าวกิน เดี๋ยวเราจะมาดูปฏิกิริยาของเขาว่า จะดีใจมากแค่ไหนเดี๋ยวดูนะ บ้านเราใช่ไหมครับ
นะครับ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
อะไรอะข้างหลังอะอะไรข้างหลังอะ
ครับ
เราจะกายเด็ก
อะไรนะ
เราจะกาย
พ่อมาขาย
พ่ออย่างนี้
อ๋ออยากได้ไหมเอาอยากได้ไหม
ได้ ได้
ดีใจป่ะ
กระจาย
รักพ่อป่ะ
ได้พ่อ
โอ้
กอดยังกอดหอมพ่อยัง
รู้ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อยัง
ไปแล้วฝนลงไปแล้วลูก
พ่อ
ครับ
หลังไม่ยัง
อ่ะโอเคโอเค
โอ้หลังไม่โอ้
โอเคโอเค
ดีใจไหมเนี่ย
ใจพ่อ
นี่เลยนี่ต้องบอกเลย ขอบคุณ
หันหน้ามางี้ลูก
ขอบคุณ
ลำพูน
เครื่องออกกำลังกาย
เรียนกาย
ลู่วิ่ง
ลู่วิ่ง
ไฟฟ้า
ฟ้า
เยี่ยมเยี่ยม
พ่อ
ครับชอบไหมชอบนะ โอเค เก่งมากลูกชายเยี่ยมเลย
แจ๋วเลย
โยชายหรอก
ครับ
บ๊ายบาย พ่อพ่อ
โอเค
ห้าที
นี่มีเวลาบอกอยู่แล้ว
ไหนนะ
นี่ ขอบคุณนะฮะ Not Fitness นะครับผม แล้วก็ท่านประธานบริษัทของ Not Fitness นะที่
2 3 4 5 6 7 8 9
เมตตานะครับ
1 2
ให้อภินันทนาการมากับ อ๊อดปากดีนะครับผม
พอเลยพ่อ
ฮะพอถึงเจ็ดนี่เลย เอ้ยแล้วก็ stop ตรงไหนวะโอ้ stop นี่ หยุด นี่ตัวแดง stop นะลูกนะ
ครับพ่อ
นะ
ครับ
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
จะบายอะพ่อ
พูดอะไร
ขอบคุณความห่วงใยที่ให้มาก็ยังไม่รู้จะหา อะไรมาตอบแทนจะเดินจะวิ่งบนลู่ให้ดูเพราะรู้ว่าเธออยากเห็นฉันแข็งแรง ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้และโปรดกดไลค์ ตอนนี้